สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับความแข็งแกร่งทางกายทางใจมากขึ้นนะคะ มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ หรือว่าควบคุมนะคะ ปัญหาจัดการอุปสรรคต่างๆได้ เรื่องของการงานนะคะ ชาวมีนจะมีพลังใจมากขึ้น มีความขยันขันแข็งทรหดอดทน แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มพูนทักษะนะคะ มีความสามารถที่คล่องตัวมากขึ้น ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เอาชนะคู่แข่งนะคะ หรือว่าเรื่องของศัตรูต่างๆได้ ชาวมีนนะคะ ดึงดูดเรื่องของความเจริญในตำแหน่งหน้าที่ ช่วงนี้เหมาะกับการโชว์ฝีมือนะคะ แสดงศักยภาพให้คนรอบข้างหรือว่าผู้ใหญ่เล็งเห็น เรื่องของการเงินหมดปัญหานะคะ ช่วงนี้รายรับดี มีความสามารถในการหาเงินมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งกายทั้งใจพร้อมลุยเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะเจอเนื้อคู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักสวีทหวานมากขึ้นแฟนเกรงอกเกรงใจนะคะ คุณเองอาจจะเป็นช้างเท้าหน้า หรือว่าเป็นผู้นำในครอบครัวสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ